เจ็ดคุณสมบัติของคนที่เก่งจริง ฉลาดจริง ฉลาดน้อยพูดมาก ไม่ฉลาดพูดไม่หยุด สังเกตได้ไม่ยากเลย สังคมทุกวันนี้ดูยาก ว่าใครรู้จริงหรือแกล้งทำเป็นรู้ ใครเก่งจริงหรือแค่สร้างภาพ หรือแม้กระทั่งว่าใครฉลาดหรือใครโง่ มันมีปรัชญาที่คลาสสิกมาก คือ คนโง่มักอวดฉลาด คนฉลาดมักแกล้งโง่ แต่คนเก่งจริงและฉลาดจริงมักมีคุณสมบัติ เจ็ดประการดังนี้ หนึ่ง เป็นคนพูดเก่งแต่ไม่พูดมาก เพราะรู้ว่าเขาจะฉลาดขึ้นได้ด้วยการฟัง คนเก่งจะฟังเยอะ เพราะการฟังมักจะได้สิ่งใหม่ๆเข้าตัวอยู่เสมอ จะพูดก็ต่อเมื่อคำพูดนั้นมีประโยชน์และสร้างสรรค์มากกว่าคำพูดในเชิงลบ สอง มีความรู้หลายด้านมากกว่าอาชีพที่ทำ และมักจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คนเก่งมักเป็นนักพัฒนาตนเองและจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเพื่อให้ตนเองก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แข็งแรง จะไม่ปล่อยให้สูญเสียโอกาส โดยเฉพาะเวลาที่ใช้เพื่อเดินไปข้างหน้า และจะไม่ยอมย้อนถอยหลัง สาม กลับมายิ้มได้อย่างรวดเร็ว แม้จะมีสิ่งเลวร้ายเข้ามาในชีวิตก็ตาม คนเก่งและฉลาดในการใช้ชีวิตจะสามารถลุกขึ้นสู้ได้ทุกครั้ง ยามเมื่อล้มลง ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด หรือผิดหวัง เพียงแต่เขาจะไม่จมกับความทุกข์ตลอดเวลา แต่จะหาทางลุกขึ้นสู้ได้ทุกครั้ง สี่ รู้ว่าตัวเองมีความสามารถ แต่ไม่เคยเสียเวลา ภูมิใจกับความสามารถของตน คนเก่งและฉลาดมักจะเป็นคนมีความมั่นใจ แต่ไม่ใช่อีโก้ เพราะเขาจะเปิดรับฟังคนรอบข้างไม่ตัดสินคนอื่น ด้วยมุมมองของตนเอง ห้า จัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ มีสมดุลในชีวิต ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว และเต็มที่กับทุกเรื่องที่ทำ คนเก่งและฉลาดมักจะเลือกบริหารเวลาได้อย่างสมดุล หก ไม่ใช้โซเชียลมีเดียตลอดเวลา แต่ใช้รับข้อมูลที่สนใจและส่งต่อความคิดดีๆ ให้กับคนอื่นเสมอ ยุคนี้เป็นยุคของข้อมูลข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนเก่งมักจะเลือกเสพแต่ข้อมูลดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเขาเอง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน หรือการบริหารชีวิต เจ็ด ไม่ต้องเป็นผู้นำ แต่สามารถดึงความสามารถของคนในทีมมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เสมอ คนเก่งและฉลาดมักเก่งในการจูงใจผู้คนให้คล้อยตามในแนวทางและความคิดของเขา ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งใหญ่โต แต่มีคนให้เกียรติและนับถือจากความรู้ความสามารถ วิธีคิดและการกระทำที่เป็นเสมือนกระบอกเสียงให้เขานั้นเติบโตไปข้างหน้ากว่า ฉลาดน้อยพูดมาก ฉลาดมากพูดน้อย ไม่ฉลาดพูดไม่หยุด ฉลาดสุดๆ หยุดแล้วฟัง